สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea คุณอยู่กับผม Mine อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่อกับ World War Z Part สาม ศึกที่ยองเกิร์ส ข้อมูลที่ผมกำลังจะเล่าได้มาจากนายทหารนายหนึ่ง ชื่อว่าทอสเวเนีย เขาเป็นอดีตทหารผ่านศึกที่รอดชีวิตมาจากศึกที่ยองเกิร์ส เป้าหมายหลักของศึกในครั้งนี้ คือการเรียกขวัญกำลังใจจากประชาชนครับ ว่าสถานการณ์ยังอยู่ในการควบคุม กองทัพเลือกจุดยุทธศาสตร์ที่แม่น้ำฮัดสัน ทอสเวเนียบอกว่ากองทัพขนอาวุธทุกอย่างเท่าที่มี เพื่อมาทำศึกในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถถัง รถหุ้มเกราะลำเลียงพล ฮัมวี่ติดอาวุธหนักอย่าง ห้าสิบ คอ ปืนคลก เฮลิคอปเตอร์จู่โจม ปืนใหญ่อัตราจรที่ชื่อพาลาดิน มิสไซล์จากพื้นสู่อากาศต่อต้านอากาศยาน เครื่องรบกวนเรดาร์ รถสะพานแบบพับได้ ห้องน้ำสนาม ถามว่าอาวุธที่ขนมาขนาดนี้เอามาเพื่อ zombie จะบินมาหรอ ถึงต้องเอามิสไซล์ต่อต้านอากาศยานมา เวเนียบอกว่ากองทัพเอามาเพื่อโชว์ให้ดูดีก็แค่นั้นแหละ แม้แต่การแต่งกายหรือยุทโธปกรณ์ของทหารราบก็ไม่เน้นใช้งานครับ เน้นโชว์ซะมากกว่า เหล่าทหารต้องใส่ชุด เอ็ม โอ พี พี เป็นชุดป้องกันพิษป้องกันสารเคมี เชื้อโรคและพวกรังสีต่างๆ ที่ทั้งร้อนทั้งอึดอัด และยังให้ใส่เกราะหนักกันกระสุนเข้าไปอีก คือ zombie มันยิงปืนไม่เป็น จะใส่มาทำหอกอะไรถูกไหมล่ะ กองทัพยังมีระบบสื่อสารที่เรียกว่า Land Warrior Combat ระบบนี้สามารถทำให้ทหารเข้าถึงข้อมูลการรบต่างๆ เช่นตำแหน่งที่ตั้ง จี พี เอส ภาพจากโดรน ภาพจากดาวเทียม ตำแหน่งของมิตรและข้าศึก ภาพจากกล้องติดปืน รวมถึงระบบสื่อสารกับเพื่อนทหาร ทุกอย่างเนี่ยเป็นเรียลไทม์ทั้งหมดนะครับ ที่กล่าวมาก็ยังไม่พอ ยังมีอุปกรณ์พื้นฐานที่หนักประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม รวมๆกันแล้วอ่ะ ทหารต้องแบกน้ำหนักถึง สามสิบ กิโล คิดดูว่าต้องเหนื่อยขนาดไหนเพื่อแบกของที่ไม่จำเป็น แล้วก็เข้าไปรบกับ zombie เพื่อเป็นการแสดงอำนาจทางการทหาร การรบครั้งนี้ต้องเป็นการรบแบบซึ่งซึ่งหน้าเท่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ครับ คือเอาทหารไปประจำบนตึกสูงๆ ปิดทางเข้าออก แล้วก็ค่อยๆยิง zombie ทีละตัวสองตัว แต่สิ่งที่กองทัพเลือกใช้ก็คือ ตั้งกระสอบทราย ตั้งที่กำบังกลางแจ้ง ซึ่งในวันนั้นอากาศก็ร้อนมากๆ ทหารยังต้องมาเหนื่อยทำอะไรพวกนี้อีก ศึกที่ยองเกิร์สมีสื่อมวลชนมากมาย ซึ่งแน่นอนครับ ทั้งโลกกำลังจับตาดูอเมริกาอยู่ แผนการรบก็คืออพยพคนออกจากพื้นที่ตั้งทัพ และเขตการรบออกไป เพื่อที่จะได้วางกำลังและกำหนดแนวยิง หลังจากนั้นจะอพยพผู้คนที่ติดเชื้ออยู่ในดง zombie เพื่อใช้ล่อ zombie อีกทีครับ แม่หัวใสจริงๆเอาเนื้อสดมาล่อ zombie ผู้อพยพและทีมช่วยเหลือจะออกมาทาง Sawmill River Parkway ซึ่งคือจุดที่กองทัพตั้งอยู่ พอถึงจุดสังหาร กองทัพจะรับหน้าที่กำจัดฝูง zombie ที่ถูกล่อออกมาทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีแบบคอขวดครับ และแผนนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีที่สุดของวันนี้ก็ว่าได้ครับ เวเนียกล่าวเอาไว้ แนวรับจะแบ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกันครับ เริ่มจากแนวรับที่ หนึ่ง จะเป็นการยิงระยะไกลจาก เอ็ม แอล อาร์ เอส และปืนใหญ่อัตราจรพาลาดิน zombie ระลอกแรกมีประมาณ ห้าสิบ ตัว กองทัพเลยยิง cluster bomb จาก เอ็ม แอล อาร์ เอส ผลที่ได้ก็ตามคาด หัวระเบิดไปโดนรถที่จอดเรียงรายอยู่ตามถนน การระเบิดเลยยิ่งรุนแรงมากขึ้นครับ รถทุกคันเลยเป็นเหมือนระเบิดลูกโซ่ zombie ก็ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ชิ้นส่วนกระเด็นกระจายไปทั่ว แต่ผลที่ได้ก็คือ zombie ถูกกำจัดไป สามสิบถึงสี่สิบ ตัว ซึ่งจริงๆการระเบิดที่รุนแรงขนาดนี้ zombie แม่งควรตายทั้งหมด zombie ที่เหลือก็ยังเดินหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าร่างจะถูกเผา แขนขาขาด พวกมันก็ไม่หยุด แล้วด้วยเสียงระเบิดที่ดังขนาดนี้ มันยิ่งดึงดูด zombie ทำให้ zombie ค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้น กองทัพเลยสั่งให้ยิง cluster bomb อีกชุดหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้การระเบิดเบากว่ารอบแรกครับ เพราะไม่มีรถที่เป็นเหมือนระเบิดลูกโซ่อีกแล้ว ประกอบกับ zombie ยิ่งจำนวนเยอะ พวกมันก็เป็นเหมือนเกราะเนื้อสดให้กันและกัน พอกองทัพเห็นแบบนั้น ก็เลยสั่งให้พาลาดินเริ่มยิงหัวระเบิดแรงสูง ซึ่งสิ่งที่ได้เนี่ยมันเบากว่า cluster bomb ซะอีก เวเนียอธิบายว่าปกติมนุษย์เราเนี่ยโดนระเบิดจะเกิดอาการหนึ่งที่เรียกว่า เอส เอ็น ที หรืออาการมึนจากแรงระเบิด แต่ zombie ไม่มีสิ่งนี้ครับ การจะหยุดพวกมันได้คือการระเบิดสมองเท่านั้น ฝูงห่า zombie ค่อยๆผ่านแนวรับที่หนึ่งมาอย่างช้าๆ และกำลังเข้าสู่แนวรับที่สอง แนวรับที่สองจะเป็นการระดมยิงอาวุธหนักจากยานเกราะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่จากรถถังปืนครก เครื่องยิงลูกระเบิด chain gun ต่างๆ รวมถึงการยิงสนับสนุนจากฮอ จรวดเฮลไฟจรวดไฮด้า เรียกว่ามีอะไรก็จัดให้หมด เวเนียเล่าว่าภาพที่เห็นคือเศษเนื้อปลิวกระจุยกระจายลอยฟุ้งในอากาศ การโจมตีในแนวรับที่สองได้ผลโอเคครับ เพราะหากกระสุนและแรงระเบิดที่ยิงออกไปทำลายทั้งร่างกายของ zombie รวมถึงสมองด้วย แต่ไม่นานนักเมื่อไฟเริ่มมอด กระสุนเริ่มหมด zombie ชุดใหม่ก็ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ เวเนียเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นอย่างหัวเสียว่า ไอ้พวกนายพล ไอ้พวกนักวิชาการทางทหาร พวกมันไม่คิดจะเตรียมกระสุนมาให้พอเลยหรือไงวะ แล้วกระสุนที่โหลดใส่รถถังอย่างลูก เอช อี กับลูกซาบอท ซาบอทคือกระสุนหน้าตัดเล็ก เพื่อใช้ยิงเจาะเกราะ แล้วจะเอามายิง zombie ทำไมอ่ะ มันไร้เหตุผลถูกไหมล่ะ รถถังแต่ละคันสามารถบรรจุกระสุนได้ถึง สี่สิบ นัด แต่ดันโหลดกระสุนลูกปลายมาแค่ สาม นัด แล้วด้วยเหตุผลนี้เอง แนวรับที่สองก็ค่อยๆแตกอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงของ zombie ที่ค่อยๆดังขึ้น ผู้บังคับหมู่และเหล่าทหารเริ่มสบถรัวๆด้วยความกลัว จน zombie เข้าสู่แนวรับที่สาม แนวรับนี้คือการยิงด้วยอาวุธเบาจากทหารราบ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน แนวรับที่ สาม ควรเป็นแค่การเก็บตก zombie ไม่ใช่มาเป็นกองทัพ ทหารทุกนายได้รับคำสั่งให้ยิงที่หัว เวเนียเล่าว่ากระสุนนัดแรกที่เขายิงออกไปนั้นพลาดเป้าจากหัวไปโดนหน้าอก แล้ว zombie ตัวนั้นก็ล้มลงและลุกขึ้นมาใหม่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวเนียรวมถึงทหารทุกนาย พยายามเล็งยิงที่หัวก็จริงอยู่ แต่ยิงพลาดกันบ่อยมาก เพราะพวกเขาไม่ได้ถูกฝึกมาให้ทำแบบนี้ พวกเขาเคยถูกฝึกให้เน้นยิงที่ลำตัวเพื่อหยุดการเคลื่อนไหว แต่กับ zombie มันไม่ได้ผลครับ พวกมันไม่มีจุกไม่มีเจ็บ ตอนนี้ทหารก็เริ่มอ่อนแรง ที่ทหารอ่อนแรงก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เล่นแบกชุดตั้ง สามสิบ โล หนาก็หนาร้อนก็ร้อน แถมก่อนที่จะรบต้องไปตั้งฐานตั้งนู่นตั้งนี่อีก ทำให้ตอนนี้ทหารแทบไม่เหลือกำลังที่จะโฟกัส headshot อีกแล้ว แต่ถึงยังไงแนวรับที่ สาม ก็เป็นแนวรับที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ เพราะกระสุนทุกเม็ดพยายามบรรจงเล็งยิงที่หัว สิ่งที่ทำให้มนุษย์แพ้จริงๆ คือความกลัวครับ ความกลัวคืออาวุธหลักของสงครามมาทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะกองทัพอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรแค่ไหน หรือว่าเสียงกองศึกตั้งแต่สมัยโบราณ ก็สามารถใช้เพื่อข่มขวัญศัตรูได้ แต่มาคราวนี้ มาตอนนี้ zombie มันไม่มีความกลัว ไม่ว่าคุณจะยิงระเบิดสักกี่ลูก จะยิงปืนใส่มันแค่ไหน พวกมันก็ยังดาหน้าเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้วทำไมอยู่ๆถึงพูดความกลัวขึ้นมาล่ะ คุณยังจำเมื่อต้นคลิปได้ไหมที่ผมบอกว่าอุปกรณ์สื่อสารของมนุษย์เป็นแบบเรียลไทม์ มันกลายเป็นดาบสองคมครับ ไอ้เจ้าเครื่องตัวเนี้ยมันกลายเป็นเครื่องขยายความกลัว เพราะมันดันบอกว่ามี zombie อีกเป็นล้านล้านตัวที่กำลังดาหน้าเข้ามา เวเนียเล่าว่าระบบแจ้งว่า zombie ยาวไปถึงไทม์สแควร์ในแมนฮัตตัน ซึ่งมันยาวถึง สิบแปดจุดห้า ไมล์ พอทหารได้ยินน่ะก็ตื่นกลัวกับสิ่งที่ได้รู้ และซ้ำร้ายกว่านั้น เมื่อมีทหารรายหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย กูยิงหัว zombie ไปแล้ว ทำไม ทำไมมันลุกขึ้นมาใหม่วะ เชี่ยเอ้ย พวกแม่งตายเป็นไหมวะ พวกมันเป็นอมตะ พวกมันเป็นอมตะ แล้วไอ้ภาพวิดีโอแบบเรียลไทม์ยิ่งส่งผลร้ายหนักครับ เมื่อ zombie กำลังฉีกเพื่อนทหารกินเป็นชิ้นๆ ทหารทุกนายก็ยิ่งขวัญเสีย แต่ในความวุ่นวายก็มีทหารรายหนึ่งออกคำสั่งให้รักษาแนวรบเอาไว้ และออกจากระบบ network เรียลไทม์บ้าๆเนี่ยซะ ระหว่างที่ปะทะกันอยู่ไม่นานนัก ก็มีการทิ้งระเบิดสนับสนุนทางอากาศ แต่ด้วยความที่เป้าหมายมันใกล้เกินไป ทั้งคนทั้ง zombie ก็โดนระเบิดไปพร้อมกัน ท่ามกลางควันที่จางหาย พวก zombie ก็ยังเดินเข้าใส่ทหารที่รอดชีวิตอย่างไม่หยุดยั้ง นักบินขับฮอบางนายก็บ้าคลั่ง นำใบพัดไปไล่ปั่น zombie เวเนียเล่าว่าภาพที่เขาจำได้เป็นสิ่งสุดท้ายก็คือ flashbang และรถหุ้มเกราะที่โดนระเบิดแรงสูงซัดซักกระเด็น ทำให้เขาหมดสติไป ศึกที่ยอนเกอร์ควรจะเป็นสงครามเพื่อเรียกความศรัทธาจากมนุษย์ แต่มันจบลงโดยให้ผลตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน แอลคุง Channel ที เอช นักล่าเต็มตัว ที เอ็น ที ที วี มนุษย์กลายพันธุ์ คีละกับ ไลฟ์ โฟร์ ที เอช ผู้ติดเชื้อเริ่มต้น ถ้าอยากให้ช่องนี้มีข้าวกิน สามารถสนับสนุนผมผ่านระบบสมาชิก หรือว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์ทิ้งคอมเมนต์ก็ได้ครับ ที่สำคัญนะช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะ มันช่วยดันช่อง